เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ที่ป้ายรถเมล์ครับ
เฮ้ยทำไมอะพี่
ผมก็เลยเข้าไปถาม เอ้าทำไมถึงร้องไห้ เขาบอกว่าเขาเสียใจ ผมก็บอกไม่ใช่สิ คุณจะเสียใจไม่ได้
ทำไมพี่
ถ้าคุณร้องไห้ คุณคือคนญี่ปุ่น
นี่คือประธาน
ละคร
ละครสถาปัตย์จุฬาปีนี้เราบอกความลับได้ไหมว่าเอ๊ะปีนี้เขาสถาปัตย์จุฬาเขาจะเล่นละครอะไร
ว่าก็พอใบ้ได้นิดหน่อย
เกี่ยวกับอะไรครับปกติเนี่ยละครสถาปัตย์จุฬาเขาจะล้อละครดังใช่ไหมหรือว่าหนังภาพยนตร์ปีนี้ล้อเรื่องท็อปกัน
ใช่ เราเล่นค่ะ
ไม่น่าใช่น่าจะเป็นละครเกาหลี
อ๋อก็จะเป็นในเรื่องของ Crash Landing on You หรือพูดเล่นนะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หรอก มาสักเก่า2 ปีแล้ว
แฟนตาซีแฟนตาซี
แฟนตาซีนะครับน้องๆอย่าลืมไปดูละครสถาปัตย์จุฬาเวลาดูเนี่ยดูหนังอินเดียก่อนเยอะๆพี่บอกให้ดูหนังอินเดียก่อนเยอะๆเพราะเวลาเข้าไปในหอประชุมจุฬาเนี่ยที่นั่งมันจะเท่ากัน slope เนี่ยมันจะเท่ากัน ข้างหน้านี่มันจะบังเราใช่ไหมพอข้างหน้าบังเราปุ๊บข้างหน้าขยับขวาเราก็ต้องขยับซ้ายตุ้มบุ๋ม
อ่า
ตุ้ม เย็นนี้ไปกินเหล้าที่ไหนครับ
ไม่กินอ่ะต้องไปทำละคร
อ๋อคุณต้องกลับไปทำละครคุณไปทำหน้าที่อะไรประธานเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรบ้าง
อ๋อหลักๆก็ตอบไลน์
ตอบไลน์ทำอะไรอีก
ตอบไลน์เพื่อนอ๋อดูห้องซ้อมห้อง
อ๋อดูคิวห้องซ้อมห้องอะไรให้โอ้โหนี้คุณก็ได้รู้จักผู้ชายเยอะดิ
อ๋อก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ
อย่าง casting อย่างเงี้ยคุณก็ได้เป็นคนเฮ้ยเอาคนนี้เอาคนนี้
อ๋อไม่ค่ะ
อย่างเขียนบทคุณก็ได้ไปนั่งเขียนคนนี้คนนี้
อ๋อก็นิดหน่อย
อ๋อเอ้ยคุณเขียนบทด้วยเหรอ
ไปนั่งฟังเขา
อ๋อไปนั่งฟังบท
ไปนั่งสอดส่องทุกฝ่าย
ไปนั่งสอดส่องทุกๆฝ่าย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สอดส่องทุกๆฝ่าย
สอดส่อง
บัตรราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
25,000ไหม
โอ๊ยไม่ถึงค่ะ <laughs> ไม่ใช่ แดงเดือดไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ศึกแดงเดือดนะบัตรราคาเท่าไหร่ครับ
อ่า ประมาณ200 ถึง 500
200 ถึง 500 500นี่หน้าสุด
น่าสุด
แนะนำให้ดูหน้าสุด
<laughs> ใช่
และสถาปัตย์จุฬาเขามีละครเมื่อไหร่ครับ
มีประมาณมกราค่ะช่วงมกรา
โอ้นี่คุณซ้อมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอเพื่อมกรา
อ๋อใช่แบบเปิดเทอมมันไม่ค่อยได้ทำก็เลยต้องทำปิดเทอม
อ๋อใครที่หลงมนต์เสน่ห์ของคณะนี้ใครที่อยากหัวเราะใครที่อยากร้องไห้ไปกับค่าตั๋วที่มันคุ้มจริงๆเลยที่มันคุ้มจริงๆเลยก็แนะนำว่าไปดูละครนี้เถอะพี่เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า
อ๋อ
Netflix เนี่ยสู้ไม่ได้ สายมูเตลูจริงๆนะผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้นี่ คุณไปดูเลยนะวันนี้สีอะไรกาลกินี
สีเขียวค่ะ
โอ้โห หันไปเสื้อปุ๊บ ไอ้แคทบอกหน้ากากกูเลยอ๋อหน้ากากนี่อ่อนๆเขาเรียกหน้ากากนี่เป็น G20 เบอร์ G20 สีเขียวไม่ใช่สี คุณเชื่อในผีสางไหม
เชื่อ
อ๋อคุณเชื่อในผีสางผีอะไรที่คุณกลัวที่สุด
ผีกระชากหัว
ผีกระชากหัว พี่ก็คิดว่าผีกระ
ผีกระกะอะไรอะ
ผีกระไอ้ผีกระ ไม่คือพี่กำลังพูดว่าผีกระจู้ ผีกระจู้อะไรวะคนนี้ทะลึ่งนะเคยโดนผีไอ้โดนผีอำไหม หมายถึงโดนผีอำไงให้คนที่กลัวมากๆอ่ะส่วนใหญ่แล้วจะโดนผีอำเคยโดนผีอำไหม
เคย
ลักษณะตอนโดนผีอำเป็นไง
เหมือนมีคนมากดทับ
เหมือนมีคนมากดเหรอ จริงเหรอแล้วเจ็บไหม จริงเหรอแล้วคุณโดนผีอำนี่คุณนอนหงายหรือว่าคุณนอนคว่ำ
นอนหงายอ่ะ
อ๋อนอนหงายเหรอแล้วคุณมือคุณทาบตัวหรือว่ามือคุณยกขึ้น หมายถึงว่าก็คนเรามันจะไปนอนตรงได้ยังไงมันก็บางคนมันก็นอนแบบเอาแขนขึ้นใช่ไหม
เอ่อนอนแนบเฉย
เอานอนเอามือแนบนี่แหละครับผู้หญิงคนนี้ อีกหนึ่งมุกครับพี่โคก
อืม คือผมได้ไปที่สวนสัตว์ ดุสิตก่อนที่เขา จะถูกรื้อไปครับผม
พี่ไปสวนสัตว์ดุสิตทำไมครับ
ก็ไปดูสัตว์นิดหนึ่งครับก็ไล่ดูตั้งแต่ ค้างคาวหมีจนไปถึงกรงหนึ่งครับผมต้อง ประนมมือเลยครับ
ทำไมพี่ต้องพนมมือเลยเหรอ
เพราะว่าผมเจอนกกระจอกเทศครับผม โยโตปะละโตสวดอย่างนั้นเลย